สวัสดีครับ Zhane Car Spa นะครับ ก็มาส่ง TOYOTA REVO คันนี้นะครับ เคลือบเซรามิกเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมพ่นกันสนิมด้วยคันนี้ นี่เป็นไงครับ เงามากๆ โอ้โหสะท้อนแสงเลยนะครับ สุดยอดมากเลยคันนี้นะครับทำครบเลยนะครับผม เคลือบเซรามิกด้วยพ่นกันสนิมด้วยคันนี้อ่าเดี๋ยวให้ดูการพ่นกันสนิมหน้าตาเป็นยังไงนะครับ มันจะดำๆหน่อยนะอ่าเห็นไหมฮะพ่นกันสนิมด้วยไหมอ่านะครับดำๆเลย ตอนนี้ก็กำลังตรวจรถนะครับ ส่งรถขั้นตอนสุดท้ายนะครับผม สติกเกอร์นี้เราไม่ขัดนะครับ เรามีอุปกรณ์ในการที่จะขัดช่องว่างระหว่างสติกเกอร์นะครับ ก็ตัวสีรถเหมือนกันนะครับ แต่ตัวสติกเกอร์เราไม่ขัดนะครับผมนี่แวบมากๆเลยนะครับผมทั้งหมดเลยเราเคลือบหมดเลยนะครับ กระบะเราก็เคลือบให้เนียนๆเลย นอนได้เลยในกระบะอ่านะฮะนะครับ ตอนแรกมานี้ไม่น่าเชื่อเลยเป็นรถใช้งานทุกวันนะครับกลับไปบ้านนี่โอ้โหดูครับเงาแวะเหมือนถอยรถใหม่ครั้งหนึ่งเลยนะครับผมตอนนี้สำหรับใครที่สนใจเคลือบเซรามิกพ่นกันสนิมนะครับ Zhane Car Spa ยินดีให้บริการนะครับนี่ตรงนี้นะดูดูดูแสงมากดูดู
ท้ายกระบะเนี่ยพี่เคลือบเป็นน้ำยาเคลือบไอ้นี่ให้นะ
เงาแวบเลยครับ
มันจะน้ำยาเคลือบคนละตัว
อ่าโอเคครับสำหรับวันนี้ก็
แค่ว่า
จบ
ตัว
คันสุดท้ายของวันนี้เคลือบเซรามิก
เคลือบแล้ว
นะครับผมสำหรับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น inbox หรือเบอร์โทรตามเอ่อเพจได้เลยนะครับ ก็โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ